ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ปากท้องสี่ภาคก็เก็บมาฝากอีกแล้วนะครับ ที่ตำบลลาดชะโดอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชาวบ้านหลายคนนั้นก็มาแต่งเรือทรงเครื่องในแบบโบราณโบราณทุกๆ ปี เป็นงานประจำปีของชาวลาดชะโดอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาเปิดงานในครั้งนี้ด้วย และท่านนายอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และชาวบ้านในพื้นที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมเปิดงาน โดยมีเรือที่แห่ทางน้ำเนี่ยเป็นจำนวนมาก ทุกๆ ปีมีประมาณกว่าถึง 300-400 ลำเชียวแหละ หลังจากนั้นเมื่อเกิดโควิด-19 ก็เลยลดถอยลงไป และคลองน้ำแหล่งนี้เป็นคลองน้ำที่ทางชาวบ้านในพื้นที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่างก็ทำมาหากินในคลองน้ำแหล่งนี้ และเข้าพรรษานี้ โดยการแห่เทียนทางน้ำ ทางชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกับทางอำเภอผักไห่และจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ได้มีการแห่เทียนทางน้ำ โดยแต่งตัวแบบโบราณนำประกวดเรือกันว่าใครแต่งเรือสวยงามในครั้งนี้ก็จะได้รับรางวัลไปด้วยนะ แหมชาวบ้านหลายคนต่างดีใจนะครับ แต่งตัวแต่งแบบธรรมชาติและแบบย้อนยุคนะ แห่เรือทางน้ำจุดพลุก่อนปล่อยเรือไปตามน้ำนะครับท่านผู้ชมครับอย่างสนุกสนานเชียวแหละ และชาวบ้านหลายคนฮะก็ร่วมมือร่วมใจกันแต่งตัวแบบโบราณ แห่เทียนเพื่อไปถวายในวัดนะฮะตามคลองน้ำที่ชาวบ้านใช้กันเป็นประจำนะฮะแต่งตัวกันสวยงามเชียวละท่านผู้ชมครับแหมท่านวีระชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่างปลื้มใจจริงๆแหมทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเต้นกันเป็นแถวเลยในตามคลองต่างๆนะไปถวายวัดนี่เทียนเข้าพรรษาโอ้โห ต่างคนดีใจสนุกสนานกับวันแห่เทียนเข้าพรรษาทางน้ำทุกๆปี 2 ปีที่ผ่านมามีโควิด-19 แหมไม่สนุกเลย แต่มาปีนี้ร่วมมือร่วมใจสนุกกันจริงๆนะครับท่านผู้ชมแหมทางทีมงานปากท้องสี่ภาคทาง YouTube ก็มาเห็นแล้วก็ปลื้มใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมบัญชาเอี่ยมมีชัยปากท้องสี่ภาครายงาน
พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่รักทุกท่านครับวันนี้